ตัวใหญ่ขนาดนั้นตั๊กแตนตัวนี้ อืม อ้าตั๊กแตน นี่
มันค่อนให้ไป
อืม เบอร์เก้านะ กับสบายดีและกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวคำ Channel มื้อนี้สาวคำสิอั่น ไปก้านอันตักแตนนะ สิขึ้นไปก้านเบิ่งตักแตนอยู่ไห แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่แม่เพิ่นว่าว่าเห็นหลายอีแล้วนะ ตอนนั้นสาวคำก้านกับน้องหาได้หลายขนาดนะ แต่ว่า ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิหลายคือเก่าหรือบ่นะ ไปะ เฮาไปกันเลยนะ ถนนหนทางก็ยากขนาดนะ เซ็ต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 ไอ้ กระตุกตก เห็นปะ โอ้ เซ็ต โอ้ โอ้นี่ อันนี้นะคะลูกน้อยพารถปิ้น รถ รถไทย คือบ่ได้ยินเสียงรถไทยนะ
เลย
เซ็ตเซ็ต <laughs> สาวคำก็มาฮอดเถียงไห้แล้วนะ กะท่าเฮ้อมันมืดก่อนจังการ ซุ่มหลานกะ แลนลัดหาขนมเซลๆนะสาวคำไม่ได้ซื้อเอามา เอาแต่อันนี้เอามาเฮ้อ ลูกชิ้น กับไส้กรอกนะ เอามาเฮ้อ เพราะว่าอันนอนอยู่ตะไห้พุเขาหลานนอนอยู่ไห้ ตอนนี้ก็เวลาจักโมงแล้ว คือสิท่าเหิงเติบอยู่ดอกท่ามันมืด <laughs> เพราะว่าตะเงินยังบ่ทันตกเลยขึ้นมาก่อนย่านทางมันยาก ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะ หกโมงยัง พอดีหกโมงเลย <laughs> เดี๋ยวเนี่ยเลิกกับถ้าติดตามรับชมกันนะว่าสาวค่ำสิ
กินกิน
มานตักแตนบ่ว่าสาวค่ำสิได้บ่ เอาต้อยบ่มีแต่งสุกบ่
อืม
บ่มีแต่งสุกบ่
มันไม่
มันหมดแล้วอยู่ไห้นะ
อืม
หมดละ หมดแล้วบ่
นั่นเงาอยู่ไหน
มันหนาวหนาวหมดละ
อืม
อ่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะได้เวลาไปหาการเบิ่งแล้ว บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เดี๋ยว ไปลุ้นกัน ว่าสาวคำสิได้ตั๊กแตนหรือบ่
แม่แม่มันไก่แล้วแม่
ไป พี่เพิ่นก็สิไปนำนะเพราะว่า เขาเจ้านอนอยู่หน้าแต่ว่าสาวคำมาหาเยิงท่าอ้ายเพิ่นยังลงอาบน้ำ ยังอยู่นำลุท่า อืมนี่ตัวแรกแหกมานเห็นแล้ว <laughs> สาวคำตกขุม บ่หลายไปเลยนะตั๊กแตนนะ ตอนเขาข้ามก้านกับน้องตอนนั้นนะโอ้ ก้านแป๊บเดียวนึงก็ได้หลายแล้ว อันนี้นะเขาอ้ายเพิ่นว่าว่าเขาเจ้าขึ้นมาก้านจนจะคูขึ้นนะ เขาเจ้าก้านขายมันก็เลย คือสีมืดแล้วติ <laughs> แต่ว่าตอนกลางเว้นหาเห็นนะตั๊กแตนนะมันมาก้านหัดมีบ่หลายไปเลย
ตอนนั้นคือตัวบ้านแถวนี้
อืม ก้านแถวนี้นะ กกนี่ค่ะสองโต อืม ตั๊กแตนตาทอง โคแซบขนาดเด้อนี่ ผู้ ทีมงานของเฮาก็ <laughs> มานำกันสามคนนะมื้อนี้นะ น้องสาวแล้วก็พีนะ อืมกบนี่ เอาแต่เลยก้อนดิจับจับกกเดียวกัน สามโตนะสี่โตกกนี้อย่าเพิ่ง เอ้า เอ้า สำคุกเขตแล้วเด้อสำคัญบัดนี้เออ อืมน้ำมันปัก เฮ้ยไงเบิ่ง ทีมงานเฮาก็พากันหาแมงแข้งแล้วนะ
กระพูดอยู่เพิ่งดู
ตอน <laughs>
ดูสิโอ้ใช่ตานะ ดูใช่ไหม เอาตอน
เบิ่ง พากันทงเอานงเอาแมงแข้งแล้วสิโล
หน้ากระปูดอยู่หน้าตะเทิงพี่เนาะ
อ๋อต้นสงครามสิมีเฮ็ดนำได้ <laughs> สงครามลาบแล้วนะสะอ่อนซื่อๆนะนี่น้องกับพี่เพิ่นพากันเลวเอาแต่สงครามสิก้านจักแตนนี่
อ่า
จักแตนก็มาตอนนี้นะเห็นลายได้นะ เพราะว่ายังมีเคยมาก้านจักเธอหากมาเธอนี้นะ โหนั้นข้าวยังได้อิ่วให้ บ่เด้อ
แต่เราสลับกับมันสีแนมเฮ้ย มีตกนะ
เซ็ตบาท
มีตกได้
มันมีตกนะมัน
นาทีงานนั้นหักกันนาที
เหนียวบ่หลับหลับนะ เหนียวนะสังคน
บ่เฮ็ดนำได้นี่สิลาบเด้อ อือตัวนั้นอยู่สูงแท้เอาได้อยู่บ่นี่ ต้องได้ เบิ่ง งูนั่นน่ะนะ งูก็หลายหลายตามทกอ้าตะกะแตนนะ อย่าหายบ่มาแต่เก้าเด้สำคัญนะหาก้านอยู่แถวแคมเทงหั่นมันบ่มีนะ เพราะว่าเขาค้นก้านดูก็ละ มาพีละเห็นตะกะแตนกว่า จับแบบหมุนเลยแหละ เอา เออ เบิ่งหกเด้ ตัวใหญ่ขนาดนั้นตะกแตนตัวนี้ อืม อืมเจ็บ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  <laughs> อ่าตัวตีนมันดีดเจ็บขนาดนะ เขาน้องกับผีแบบ ปื้มน้ำแมงแข้งนะสงครามโบไปเคอเลย <laughs> ยันมันห้าวตาได้ ตะกแตนโคตรตัวใหญ่เลยนะ ได้หลายเติบเลย อืม เออโคตรตัวใหญ่เลย แต่ว่า ตั๊กแตนตัวใหญ่แต่ว่า นี่โคตรโฮกเลยนะ เป็นดงเป็นเหล้าเป็นอันนี้ ต้องระวังย่านงูน้ำ อ้าตะกะแตน สองโตผู้ทำงานนี้นะ อย่าพาดอกไปเด้อ คอละเออ <laughs> อ้าเจ็บขนาดนั้นมันหยันมือนะ อ๋อตัว เขาน้องนะย่าแล้วบอกเอาแต่กอันเอาแมงแข้งนะ
จะอ่อนได้เอาได้มาโตสนุกต้องได้ล่ะ
มือหน้าน่ะเต็ม กระตุกมาต้อยเอามันจังได้ มันหกนะนี้
โอเค
คนนี้จะได้
หกเมื่อกี้นี่ว่าเขาเอานี่นะ ประมาณนี้
เอ้า
หนัง หลังเจ้า ไปจื้อลง
หนามหวายน้ำบกล้ากำกระแตน <laughs> มันสูงค่ะ ตะกแตนสูง
มือ
นี่ ของสาวข้ามก็จนสิเต็มตุกนะ สาวข้ามบ่ยากๆจังนี้แต่ว่า ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งละ เพราะว่า ทางมือมันยากนะ ยัน มันลำบากมือดึกหลายก็ ชิเลอร์ของพีนะ นี่ของพีเพิ่นน่ะฟาวเอาแต่แมงแข้ง <laughs> ชิเลอร์ของน้องเด้ของน้องเต็มตุกนะ ตุกน้อย <laughs> นักล่าแม่ง <laughs> นักล่าจักแตน
ไข่ปลาก่อนนี้นะ มาได้คนมาก กล้ามไข่ปลาได้
เออเออ
อันมาทางนี้ได้กับมาได้เปิดอันบอนนั่นเลย
ไปเลย
บอนอัน
ปั๊มหันมาบ่เฮ็ดลงเว้าละอื้อละแอะซิ
ทางให้ ซึ่งเพื่อทางนี้สบายสบาย
จังว่า มือทางเลิกหดไวกว่า
เป็นจะสร้างที่ไหน
มันมุดมาโทและมือทางนี้ผัดลงทางเถงหั่น เบิ่ง โคมก็สองโหนะสองข้าง <laughs> ยานมันเมิด เด้ก็สองข้ามก็สีมือก่อนบัดนี้นะ มือฮอดเถงแล้วก็สีอ้อมือนะ เอ้ย นี่ ถือว่าได้หลายเฉพาะสมควรนะ สองขวดเลย เดี๋ยวสองข้ามก็สีอ้อมือแล้วเพราะว่ามันดึกนะ
อยู่ด้านนี้คงมีจะหลาย
โอ้น้องสาวเพิ่นไปล้างมือ
มีไม้ต้อยจะแบ้มาหา
เขาอายนอนในตูบอันนี้นะ
โอ้มัน
ไป เฮากลับกันเลยบัดนี้นะ โคมก็สองโหพิลึกมาสองค่ำนี่ <laughs> ป้าหอนนะ เอาขนาดเลย ว่าอย่าหายไปนะเสื้อผ้ากันไปแต่พุนเนาะ คิดว่าอยู่พุนกับบ่มีตั๊กแตน
ไป กลับกัน จะได้สักเต็มแล้ว
เดินไปข้างหน้าแล้ววันนี้ อ้าหอน ตอนนี้สาวคำก็มาฮอดเฮิรนแล้วนะ
ไปดู
แม่เพิ่นก็ลุกมาดังไฟ
สวนยางเนาะ
<laughs> ลุกมาดังไฟท่าเพิ่นว่าท่านได้กินข้าวฮะ
ไปดูสวนยางเนาะ
ส่วนตาอ้ำว่าอยู่หายตาอ้ำ นี่ แต่กระแตนของสาวคำกะ อืม ของน้องนะตัวน้อยนะตัวใหญ่นะของสาวคำ แม่งแข้งก็เห็นหลายขนาดแต่ว่า สาวคำของบ่กล้าไปเอานะเขาน้องสาวกับพีนะเอานะสาวคำย่านย่านมันเหนียวเสื้อตา ย่านเจ็บ ขนาดเหนียวเสื้อมือสาวคำตอนนั้นก็ยังพอแห้งแล้วนะ
ยังห้ามกับไปปะ
ไป แต่เฮาเอาไปเพิ่นก็ไปนำเพิ่นว่าจัดการอยู่แต่ละมือเฮามีมีครูย่านว่า <laughs> สาวคำสุบ่ฮู้จักย่านเลยไปได้
ปาดจะเอาไม่ได้
นี่แม่กำลัง ทาปาดก็ดิ มีแต่ตั๊กแตนอันนี้นะไปก้านแต่ละเธอนะบ่มีตั๊กแตนปน
อืม
มีแต่ตั๊กแตนตาท่อง
มันจะปาดคือกัน
โอ้ยสลาวมีอ้อ
มันแข้งให้ไป
อืม เบิ่งบาดนี้ เอาคนในมือนะแม่ เดี๋ยวสงครามสีมาโคกันนะบัดนี้ อ่าตัวนี้
บ่มีหูอยู่ตู้ฮะเด้อ
กระโพด
บ่พูดตู้เย็นฮะ
แต่สะอ่อนนะไปไปบ่อนอันก้านบ่อนนึงนะสงครามคิดว่าสิบ่ได้ตั๊กแตนแล้ว ล่อไปล่อไปพัดว่าตั๊กแตนมันย้ายไปนอนอยู่ทางนั้น จนสิเต็มหม้อ
เพียงจะทาน
เดี๋ยวสิมาปรุงก่อนมัน
จะทานนะ
เออ
ตรง
โอ้ มันงามหลายขนาดเลย
แล้วก็เข้มคู่เข้มคือจะกิน
มันงามเนาะใส่นิดนึง
นี่คุณงามเอามา
เจ้าก็ฝนจะตกก็จะ ก็จะอ่อนจะกระแตนได้ไหม ยังขึ้นฮอดอยู่มากนะคะ สามคนก้านของพีก็ได้ปักหลาย
มาคนนึงเข้าหลาย
เออ
ล่านั้นของเขามันบัด
มันไข่ยากเอาเสิร์ฟตัวนี้นะ ข้างนอกเป็นก้อนหมดเลย พอแล้วนะยานมันเข้มพด อ่าจะหอมเบอร์มาขี้หูดหวนๆเลย สาวคำโคเฮอน้ำมันแห้งสาวคำจังมาเซอร์น้ำมันที่หลัง โคเฮอมันสุกจังมาเซอร์น้ำมันตำหลัง มันก็กรอบคือเก่านะ เซอร์น้ำมันแห้งหอมบัดนี้ มาเด้อมากินโคตรตั๊กแตนน้ำสาวค่ำเด้อเป็นตาแซ่บขนาดนี้ ชอบแล้วเนี่ย
เป็นตัวนี้ที่ บอก
แม่กินแต่ แมงแข้งจังน้อยน้องสาวสิจ้า จังน้อยน้องสาวมาถามหาแมงแข้งก็ไปสิละหมด
มา เกินบ่
ตั๊กแตน
เออดิ ให้กินเลย
ได้ทีแล้วนะเดี๋ยวสาวค่ำสิปรุงก่อนแม่เพิ่นสิจี้มาคิดตำ อ้าตุ๊ เป็นตาแซ่บขนาดเลย
เขาไม่มั่นเลย
เบิ่งสาวค่ำสิลองชิมเบิ่งกัน แมงแข้งที่น้องเอาก่อน <laughs> ตอนเอานะสาวค่ำบ่เยอะเอานะแต่ว่ามาแล้วสาวค่ำเยอะ ชิมกัน อืม แซ่บขนาดเลย ตั๊กแตน
เหนือตั้มมันนี้มันก็จะ
อีพอนะกินละข้าวนะ
โอ้ฉันได้กิน
ทาให้เฮาบ่
อืม
พร้อมเสิร์ฟแล้ว มีเท่านี้นะของกินของเฮา เจ้าค่ำกินก่อนแล้วนะเพราะว่าเจ้าค่ำฮ้อนแห้งฟ้าวจะหาอาบน้ำอาบในนอนนะ แม่เพิ่นก็ขึ้นไปเอิ้นเอาพอ
เข้ามาจะเวทนี้ อีลามันเริ่มมันเริ่มสู กินนะ
อืม
จับตัวอืมเห็นไหมเอาเนี่ยมันอุ่น
ฮ้อนขนาด
ยังไม่รับแล้วปะ อืมตกไข่ตกไข่แล้ว
มึงหามไข่น่ะลดเลยปะ
อืม
ไปเบิ่งมันธุระ รับโทรปาโทรศัพท์ อ่า
อืม
มันกินแล้วป่ะตอนห้าโมง หมดเลยมันแข็งเลยนะ แล้วมันหอมหามันแข็ง
ไข่เลยเต็ม
อืม แล้วก็แตนแล้วปะ มันเริ่มไข่มันเริ่มไข่แล้ว มันแข็งกระลายได้พอ เขาล่าด้วยพากันทงเอาเสิร์ฟ มีไปช่วยเลย แม่ก็ย่าแล้วนะเจ้าข้ามก็ขอกินโตสุดท้ายก่อน คำสุดท้ายโตสุดท้ายนะ
ไปถึงในห้องน้ำ ล็อกประตู
ตัวเริ่มเยอะแมงแข็งทื่อหอมหอม
เยอะ เยอะ เดี๋ยวมึงออกทางไหนล็อกประตู
บอสิโตสุดท้ายแล้วนะ เอาสุดท้ายอีหลีแล้ววันนี้ <laughs> ยำไปยำมากันยังแซ่บอยู่ อืม
เย็นน้ำแมงดา
อืม
คู่เปิด ไม่เปิด
สุดท้ายอีแล้ว อ่ะเสาคำก็กินข้าวกินเลยแล้วแล้วนะตอนนี้ก็ฮ้อนเอาแห้งอะไร ฮ้อนสุดๆเลยนี่ เหนียวโตเหนียวไปเลยนะเสาคำก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เสาคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย